ก็ สวัสดีเพื่อนชาว เฟซบุ๊ก ทุกคน น้องกันเหมือนกัน ก็วันนี้ จะมา สอนภาษาไทย ภาษาไทยวันละคำ วันนี้เสนอคำว่าอะไรดี อืม วันนี้จะมาสอนคำว่า จุงเบยดีกว่า ไม่เอาไม่เอาเอาจริงมาบ่องตง โอเค ทุกคนอาจจะส่งอ๋อไม่ใช่ทุกคนสิหลายคนหรือว่าพวกบ้านนอกบางคนเขาอาจจะ ไม่รู้ว่าบ่องตง แปลว่าอะไรก็วันนี้จะบอกจ้าบ่องตงในภาษาวัยรุ่นคือ บอกตรงๆเข้าใจไหมบอกอก็บอกตรองตรงตรรองตรงบอกตรงๆแต่ว่าวัยรุ่นนี่เขาจะพูดว่าบ่องตง ซึ่งเป็นการย่อคำให้สั้นและกระชับปากมากขึ้นโอเคไหม ก็เช่นเดียวคำว่าจุงเบยจุงเบยในภาษาของวัยรุ่นก็คือจังเลยจังเลยทำไม่ใช่จังไรก็เออหน้าน้องก้องน้องก้องอีดับ กระเทยไทยทำได้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะว่าทำอะไรก็จะมาสอนภาษาไทยเล่นก็เฮ้ย ก็ บอกเลยนะจ๊ะคำว่าบ่องตงคืออะไรก็ ไปแล้วบ๊ายบาย แล้วจะคิดถึงกันใหม่นะคะ เล่นแบบน้องก้อง <laughs> เดี๋ยว